สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูภูเบศอีกครั้งนะครับในรายวิชาทัศนศิลป์ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับวันนี้เราอยู่ในหน่วยที่สี่นะครับ เรื่องของการสร้างเกณฑ์ในการประเมินและวิจารณ์งานทัศนศิลป์นะครับซึ่งหน่วยนี้เราเรียนมาแล้วสองเรื่องนะครับ เรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนครับตัวชี้วัดนะครับบอกว่านำผลการวิจารณ์นะครับไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา นะครับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะครับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับก็คือ หนึ่ง อธิบายความหมายของแฟ้มสะสมงาน สอง จัดทำแฟ้มสะสมงานทัศนศิลป์ของตนเอง แล้วก็ สาม เห็นความสัมพันธ์ของการจัดทำแฟ้มสะสมงานทัศนศิลป์นะครับอันนี้คือจุดประสงค์ของการเรียนรู้มีอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับ ครับนักเรียนมาดูผังสาระการเรียนรู้นิดหนึ่งนะครับ ผังสาระการเรียนรู้นะครับในหน่วยนี้นะครับเราเรียนไปแล้วสองเรื่องด้วยกันเหลืออีกสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งที่เราจะต้องเรียนในวันนี้คือ หนึ่ง การพัฒนาผลงานทัศนศิลป์ สอง การจัดทำแฟ้มสะสมงานนะครับ เอาละนะครับนักเรียนครูจะมีคำถามมาถามนักเรียนนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับคำถามมีอยู่ว่า เมื่อ ผลงานทัศนศิลป์ของนักเรียนนะครับได้รับการวิจารณ์กันไปแล้วนะครับเราควรจะทำสิ่งใดเป็นขั้นตอนต่อไปหลังจากการ ถูกวิจารณ์กันแล้วนะครับ ทำอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก ทำอะไรครับ ทำการพัฒนาผลงานทัศนศิลป์นั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าเราได้รับคำวิจารณ์แล้วเราจะต้องนำคำวิจารณ์นี้ไปปรับปรุงพัฒนาผลงานต่อไป ครับถ้าพูดถึงขั้นตอนของการพัฒนางานทัศนศิลป์นักเรียนคิดว่าขั้นตอนของการพัฒนางานทัศนศิลป์เนี่ยมีอะไรบ้างครับผม มีหัวข้ออะไรบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก หนึ่งจะต้องมีอะไรครับแรงบันดาลใจนะครับในการสร้างสรรค์ผลงาน อะไรอีกครับ ร่างแบบนะครับตามที่จินตนาการเอาไว้นะครับซึ่งมันจะต่อยอดมาจากแรงบันดาลใจนั่นเอง สาม นะครับคืออะไรเอ่ย ประเมินและปรับปรุงแก้ไขแบบร่าง นะครับเราร่างมาแล้วนะครับมีอยู่หลายแบบแล้วแล้วทีเนี้ยเราก็มา ประเมินและก็ปรับปรุงเอาผลงานที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือสร้างสรรค์ผลงานตามแบบนะครับให้มีความสมบูรณ์นั่นเองนะครับอันนี้คือ เป็นขั้นตอนของการพัฒนาผลงานทัศนศิลป์นะครับมีอยู่สี่ขั้นตอนหลักๆด้วยกัน นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับตัวอย่างที่เราดูเมื่อกี้นะครับเป็น ภาพนกเงือกนะครับเป็นผลงานที่ผู้สร้างสรรค์เนี่ยมีเจตนาต้องการจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาในรูปแบบ ประติมากรรมสามมิตินะครับโดยมีการร่างขนาดสัดส่วนรูปทรงใหม่ๆอย่างอิสระนะครับให้เกิดเป็น ผลงานขึ้นมานะครับ จากนั้นนำมาเป็นแม่แบบในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมานะครับ นักเรียนครับขั้นตอนต่อจากการวิจารณ์ผลงานทัศนศิลป์นะครับโดยการนำคำวิจารณ์เกี่ยวกับผลงานชิ้นนั้นมาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาชิ้นงานให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งหมดนี้เรียกว่าการพัฒนาผลงานทัศนศิลป์ นะครับ เรามาดูเรื่องต่อมาครับการจัดทำแฟ้มสะสมงานทัศนศิลป์ นะครับการจัดทำแฟ้มสะสมงานทัศนศิลป์นั้นมีเนื้อหาอะไรอย่างไงไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับนักเรียนองค์ประกอบของแฟ้มสะสมงานประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีอยู่สองส่วนหลักๆครับนักเรียนส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนนำ ส่วนที่สองคือส่วนเนื้อหา ซึ่งส่วนนำกับส่วนเนื้อหาเนี่ย มีอะไรบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกนะครับส่วนนำส่วนนำประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นักเรียนคิดว่าส่วนนำนี้มีอะไรบ้างติ๊กตอกติ๊กตอก จะต้องมีปกแน่นอนอยู่แล้วนะครับมีอะไรอีกคำนำ มีอะไรอีกครับ สารบัญมีอะไรอีก ประวัติส่วนตัว และก็จุดมุ่งหมายของการทำแฟ้มสะสมงานนะครับอันนี้คือส่วนนำนะครับมีอยู่ห้าข้อหลักๆไปดูทีละข้อกันเลยนะครับว่า เป็นอย่างไร นะครับ ส่วนนำนะครับปกนะครับ ปกเนี้ยเราจะต้องทำอย่างไรให้เกิดความน่าสนใจนะครับ เราจะต้องมีการออกแบบให้มีความสะดุดตามีความน่าสนใจดึงดูดสายตาผู้ที่สามารถมองเห็นนะครับ และ มีความเข้าใจง่ายสรุปเนื้อหามีรายละเอียดครบถ้วนนะครับในส่วนของปกเพื่อให้เกิดความดึงดูดนั่นเองนะครับ ต่อมาครับคำนำครับคำนำเนี่ยนะครับคำนำมีลักษณะอย่างไรครับนักเรียน นักเรียนลองคิดดูสิว่าคำนำจะต้องมีลักษณะอย่างไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับคำนำนั้นเป็นส่วนแรกที่เรานั้นเปิดแฟ้มออกมาแล้วจะเห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเล่าถึงวัตถุประสงค์นะครับการจัดทำแฟ้มแฟ้มนี้มีความสำคัญอย่างไรอันนี้คือคำนำนะครับต่อไปครับสารบัญนะครับสารบัญเนี่ย คืออะไรนะครับครูเชื่อว่านักเรียนนั้นรู้กันหมดแล้วนะครับว่าสารบัญคืออะไร สารบัญเนี่ยเป็นรายการหัวข้อใหญ่นะครับและหัวข้อย่อยตามที่เราปรากฏแล้วเห็นเป็นลำดับซึ่งจะมีตัวเลขบอกนะครับว่าอยู่หน้าไหนหน้าไหนอะไรอย่างนี้อันนี้คือสารบัญนะครับ ต่อมานะครับประวัติส่วนตัว อันนี้สำคัญนะครับเราต้องแสดงถึงความเป็นตัวเองให้ได้นะครับก็คือควรนำเสนอประวัติส่วนตัวอย่างไรนักเรียนลองทายดูสิติ๊กตอกติ๊กตอก ควรนำเสนอความเป็นตัวเองอย่างชัดเจนนะครับรวมถึงประวัติทางการศึกษาด้วยอันนี้คือประวัติส่วนตัวนะครับ ต่อมาจุดมุ่งหมายของการจัดทำแฟ้มสะสมงานนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อแสดงพัฒนาการของตนเองนะครับ และเพื่อใช้ในการเตรียมสมัครเรียนนะครับเพราะว่าแฟ้มสะสมงานมันจะมีไทม์ไลน์ของมันถูกต้องไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า มันจะมีการพัฒนาการของมันเรื่อยๆ แฟ้มสะสมงานส่วนที่สองก็คือส่วนของเนื้อหานะครับส่วนของเนื้อหาเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ หนึ่งคือผลงาน สองคือความคิดที่มีต่อผลงานนะครับสาม ผลการประเมินงานนะครับทั้งสามส่วนนี้นะครับเราไปดูทีละส่วนกันเลยนะครับ แน่นอนครับผลงานเนี่ยนะครับผลงานเนี่ยคืออะไรครับผลงานก็คือเป็น ชิ้นงานนะครับที่เรานั้น นำมาใส่แฟ้มซึ่งชิ้นงานนี้จะต้องอยู่ในช่วงของปีการศึกษานั้นๆอย่างเช่นเราอยู่ในปีการศึกษานี้เราก็ต้องรวบรวมมาหนึ่งปีการศึกษามาจัดทำแฟ้มนะครับซึ่งถ้ามันมากจนเกินไปนะครับนักเรียนอาจจะเลือกนำผลงานนะครับที่ดีที่สุดนะครับนำมาใส่แฟ้มก็ได้นะครับ ส่วนเนื้อหาต่อมานะครับ คือความคิดที่มีต่อผลงานนะครับความคิดที่มีต่อผลงานเนี่ยนะครับ เป็นส่วนที่อาจจะใส่ควบคู่ไปกับชิ้นงานเลยก็ได้เพราะว่าผลงานแต่ละชิ้นนั้นจะมีความคิดหรือความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ต่อมานะครับการประเมินผลงานนะครับส่วนนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าการประเมินผลงานแต่ละชิ้นนะครับจากครูผู้สอนนั้น จะส่งผลให้เกิดการพัฒนา งานชิ้นต่อๆไปของเราได้เลยนะครับ นักเรียนครับ จากที่เราได้รู้เนื้อหากันไปหมดแล้วนะครับการจัดทำแฟ้มสะสมผลงานนะครับมีประโยชน์อย่างไรเอ่ยนะครับ มีประโยชน์อย่างไร ติ๊กตอกติ๊กตอก ได้ไหมเอ่ยมาดูครับข้อที่หนึ่งคือได้แสดงพัฒนาการทางด้านความรู้ความเข้าใจของตัวนักเรียนเอง ข้อที่สองครับช่วยส่งเสริมความรับผิดชอบของนักเรียน ข้อที่สามนะครับเป็นช่องทาง สะท้อนความก้าวหน้าความสำเร็จของตัวนักเรียนเองครับข้อที่สี่คือส่งเสริมการสร้างงานที่มีประสิทธิภาพและข้อสุดท้ายก็คือเป็นช่องทางในการสื่อสารนะครับทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์กับนักเรียนทั้งหมดเลยในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ทำแฟ้มสะสมงานขึ้นมาครับ นักเรียนครับถ้าพูดถึงแฟ้มสะสมงานเนี่ยเป็นการรวบรวมผลงานภายในระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง เพื่อสะท้อนความคิดเห็นและภาพแห่งความสำเร็จเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเรียกว่า แฟ้มสะสมงานครับ ในช่วงนี้ครูจะมีคำถามให้กับนักเรียนนะครับได้ช่วยกันตอบนะครับไปดูคำถามที่หนึ่งกันเลย คำถามนี้มีคำถามว่าขั้นตอนในการพัฒนางานทัศนศิลป์ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเมื่อกี้เราเรียนมาแล้วประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับหนึ่ง นะครับสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงาน นะครับสอง ร่างแบบผลงานตามจินตนาการที่เราจินตนาการเอาไว้นะครับ สาม ประเมินและปรับปรุงแก้ไขแบบร่างนะครับแล้วก็สี่สร้างสรรค์ผลงานตามแบบที่แก้ไขให้เกิดความสมบูรณ์ทั้งสี่ข้อนี้มันจะมีการเรียงลำดับมาเรื่อยๆนะครับนะได้แรงบันดาลใจแล้วก็ร่างแบบร่างแบบแล้วก็ประเมินปรับปรุงแก้ไขแบบร่างและก็สร้างสรรค์ตามแบบให้สมบูรณ์อันนี้คือขั้นตอนของการพัฒนางานทัศนศิลป์นะครับ องค์ประกอบต่อมานะครับ องค์ประกอบสำคัญที่สุดของแฟ้มสะสมงานคือส่วนใดเอ่ย นะครับองค์ประกอบสำคัญที่สุดของแฟ้มสะสมงานคือส่วนใดครับนักเรียนติ๊กตอกติ๊กตอกตอบครับ คืออะไรครับคือผลงานนั่นเองเพราะว่ามันคือแฟ้มสะสมงานถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นนะครับผลงานคือหลักฐานที่ใช้สะท้อนผลสัมฤทธิ์ของทักษะความสามารถและพัฒนาการของผู้สร้างสรรค์นะครับ เอาละนะครับนักเรียนเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจนะครับเรื่องที่เรานั้นเรียนมาวันนี้นะครับเรื่องที่หนึ่งคือการพัฒนางานทัศนศิลป์นะครับการพัฒนางานทัศนศิลป์เนี่ยเป็นขั้นตอนที่ต่อจากการวิจารณ์งานมาแล้วนะครับโดยที่เรานำคำวิจารณ์งานทัศนศิลป์เนี่ยนะครับมาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาชิ้นงานให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ต่อมาครับ การจัดทำแฟ้มสะสมงานนะครับเป็นการรวบรวมผลงานภายในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับเพื่อสะท้อนความคิดเห็นและภาพความสำเร็จของตัวนักเรียนเองนะครับอันนี้คือการจัดทำแฟ้มสะสมงานครับผม อันนะครับนักเรียนเรามาอยู่ในช่วงของภาระ งานชิ้นงานกันนะครับภาระงานชิ้นงานครูจะให้นักเรียนทำอะไรในครั้งนี้ก็คือให้นักเรียนนั้นปรับปรุงแก้ไขพัฒนาผลงานของตนเองแล้วรวบรวมผลงานที่ดีที่สุดนะครับมาจัดทำแฟ้ม สะสมผลงานของตนเองตามหัวข้อดังต่อไปนี้ครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับไปลงมือทำชิ้นงานกันเลย โอเคนะครับหลังจากที่เรานั้น ทำชิ้นงานกันไปแล้วนะครับเรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัตินิดนึงนะครับการพัฒนางานทัศนศิลป์เนี่ยจะต้องศึกษาและฝึกฝนทักษะ ความคิดสร้างสรรค์ออกแบบนะครับจากคำวิจารณ์นำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนการจัดทำแฟ้มสะสมงานจะต้องศึกษาหาความรู้ทางศิลปะอย่างสม่ำเสมอเพื่อจัดทำแฟ้มสะสมงานให้มีความทันสมัยเกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับนักเรียนหลังจากที่เรานั้นได้พัฒนาผลงานของตนเองกันไปแล้วนะครับพร้อมว่าจัดทำแฟ้มสะสมงานกันไปแล้วนะครับครูจะให้นักเรียนนะครับนำผลงานของตนเองนะครับมานำเสนอผ่านช่องทางออนไลน์นะครับโดยที่ครูและเพื่อนๆนะครับจะร่วมกันประเมินนะครับว่านักเรียนนั้นมีความเข้าใจในเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหน และครูกับเพื่อนๆนะครับจะให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับในการพัฒนาผลงานของนักเรียนต่อไปในภายภาคหน้าครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับนักเรียนไปนำเสนอกันเลย โอเคนะครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนนั้นได้เรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาผลงานทัศนศิลป์พร้อมกับจัดทำแฟ้มสะสมผลงานกันไปแล้วนะครับครูหวังว่านักเรียนนะครับคงจะได้นำความรู้ในวันนี้ไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานของนักเรียนหรือจัดทำแฟ้มของนักเรียนต่อไปในภายภาคหน้า และนักเรียนยังสามารถนำผลงานของตนเองนะครับไปเผยแพร่ในช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับช่องทาง YouTube หรือว่า Instagram นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆหรือว่าผู้อื่นที่สนใจนะครับได้รับความรู้ไปพร้อมๆกับเราด้วยนะครับ ศิลปะและทัศนศิลป์กับครูภูเบศร ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ